พี่น้องคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอแปมระเบิด Official ค่ะพี่น้อง โอ้โห มาร้านขายกระเป๋าค่ะพี่น้องค่ะ ปาดพี่จันงามๆ
ทำขึ้นเสร็จเมื่อกี้เลย
แต่วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ จากแม่ค้านะคะพี่น้องค่ะ เซอร์ไพรส์เอียงขอชมหน่อยค่ะ ขอชมหน่อย เอ้ยมาซื้อกระเป๋า
มาซื้อกระเป๋า
โอ้โห
สวยไหมคะ
ปาด
ทำเสร็จเมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆค่ะ
ทำเสร็จเมื่อกี้
ใช่ค่ะตกแต่งเองนะคะ
เอา
ตกแต่งเอง
เอาเลิศ
ตกแต่งทำด้วยใจ
ทำด้วยใจพี่น้องค่ะ
ทำด้วยใจ
ของขวัญนิลาหน่อยพี่น้อง มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ
รอให้น้องอยู่ค่ะ
มีเซอร์ไพรส์อุ๋งอิงจาก พี่เอ่ยซื้อหยังเอ่ย ชื่ออะไร
ใช่
ฮะ
พี่ทรายครับ
พี่ทรายชื่อร้านชื่ออะไรคะ
สาย อารดาคุณแม่สายแซ่บ
อ๋ออารดาคุณแม่สายแซ่บพี่น้องค่ะ
ในเฟซบุ๊กก็อารดาคุณแม่สายแซ่บ
ถ้าใบนี้ขนาดนี้ราคาเท่าไหร่คะนี่
อันนี้มีในเดียวในโลก
ใบเดียวในโลก
ใช่ไม่ทำแบบนี้อีกแล้วก็จะทำแค่ใบนี้ใบเดียว
ไม่ทำอีกแล้ว limited ใบนี้ใบเดียว สุดยอดพี่น้อง
ใช่ ก็คือจะไม่ทำแบบนี้เลยก็จะทำเป็นแบบอื่น
รถเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ โอ้ย
ก็คือแบบนี้คือจะมีคือถ้าสั่งกระเป๋ามาแบบนี้10 ใบจะไม่ทำ
คือ ไม่ทำ ใช่
เหมือนกันสักใบ
ค่ะ
แต่ละแบบ10ใบจะไม่เหมือนกัน
เพราะว่านี่คือมีใบเดียวในโลก
ใช่ก็คือต้องเป็นใบของใครของมัน
limited อาดก็จะถือใจหลายบันนี้พี่น้องเพราะแนงมากมาก ทำแป๊บเดียว แป๊บเดียวเหรอคะอันนี้
ไม่ใช่อันนี้คือเรามาตกแต่งเองค่ะ
อ๋อ แล้วมาตกแต่งเอง
สั่งใบแบบพวกนี้มากับ
สุดยอด
มาแล้วเราก็มาตกแต่งใส่พวกใส่นี่แล้วก็
สุดยอด ค่ะ ความมาความแพงพี่น้อง ใครอยากได้สามารถสั่งได้ที่ ไอราดา
เฟซอารดาคุณแม่สายแซ่บ
อารดา คุณแม่สายแซบค่ะ
เปิดค่ะเปิดเลยค่ะ เปิดแล้วค่ะ
สุดยอดค่ะพี่น้อง เปิดเพจยังไงเอามาใส่ เอามาให้
เปิดเพจเลยครับ
เอามาให้เบิ้ง
เปิดเพจได้ครับ
คุณแม่อารดา มี
ใน Shopee ก็มีนะคะร้านใน Shopee ก็คือร้านแซนอารดานะคะแซน
โอ้ ใน Shopee
S ตัวใหญ่แล้วก็ AND ตัวเล็กแล้วก็เป็น A ตัวใหญ่
X ตัวใหญ่ AND ตัวเล็ก
ไม่ต้องเว้นวรรคนะคะแซนอารดา
อารดา
ร้านใน Shopee ค่ะจะมีส่วนลดเยอะมากไปซื้อในนั้นได้นะคะ
Shopee ก็มีค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอด
สวยมากจึ้งแน่นอนก็คือ
งามแห้งงามแห้ง
แม่ค้าจะกะแล้วกะอีกเล็งแล้วเล็งอีกกว่าจะได้แต่ละหนึ่งใบนะคะใส่ใจทุกขั้นตอนแน่นอนค่ะ
ค่ะ สุดยอดค่ะ สุดยอดจึงแห้งค่ะพี่น้อง อันนี้สิได้ฝากคู่ปอ
แล้วก็ขายถุงตาแตกด้วยนะคะที่สำคัญ
เฮ้ย rate เท่าไหร่
ถุงตาแตกด้วยนะคะ
rate เท่าไหร่เฉลยหน่อย ขนาดเท่านี้
ไหนตัวไหนตัวนี้ไม่มีตัวนี้มูลค่าคือ มูลค่าหาไม่ได้
หาไม่ได้แล้ว
ใช่
ถ้าได้ก็คือ
ก็คือมันตีเป็นมูลค่าไม่ได
เอ้ อพี่น้องค่ะ สั่งไซส์ได้มีหลายไซส์ มีหลายแบบ มีหลายเคยมาอย่างของมีหลายทรง มีหลายทรงพี่น้องค่ะ หลายแบบค่ะพี่น้อง
เนี่ยดูได้อย่างเงี้ยไม่ได้แต่งอะไรเยอะค่ะที่ร้านขาย350
หนูมาค่ะหนูมาจากห้องน้ำ ค่ะ
แต่ว่าวันนี้คือลดไปพิเศษก็คือ300
อันนี้ก็250พี่น้อง
ค่ะอันนั้น250 บาท
งามแห้ง
ปอมแปมนั่ง
หนูเอาไปให้ครูปอ เอาไปฝากครูปอ วันครูไม่มีอะไรให้ครู ผ่านมาแล้วก็เลยจะเอาอันกระเป๋าไปให้ครู อ้าวสวัสดีคนสวย โอ้โห อุ้ย เอานี้ให้ลำเพลินด้วยดีกว่า
กระเป๋าพวกนี้นะคะ มันสามารถแงะได้อย่างนี้
น่ารักมาก น่ารักมากพี่น้องค่ะ
คนเราจะคิดว่า เอ้ย ตรงเนี้ยมันจะเปิดยากไม่ใช่ มันสามารถแงะได้อย่างนี้เลย
เออมันจะ
แล้วก็จะคืนทรงเหมือนเดิม
อ๋อ
กระจูดมันจะเป็นพืชที่ทนมากๆ แล้วก็ยิ่งใช้ไฟมันจะ
ค่ะ กระจูด
นะคะ กระจูด
กระจูด
มันจะเป็นพืชที่ขึ้นเฉพาะภาคใต้
อ๋อกระจูด
พวกเนี้ย สั่งตรงมาจากพัทลุงพัทลุงค่ะ
ป๊าดกระจูด
อันเนี้ยใบเนี้ยแม่ค้าใช้มาตั้งแต่ซื้อมาตั้งแต่สิ้นปี 19 สิ้นปี
ค่ะ
19 ตอนนี้ต้นปี
เออ
24
5 ปีแล้ว
เนี่ยค่ะ
ป๊าด
เนี่ยยังใช้เท่าทุกวันเนี้ย แล้วคนคิดว่ามันไม่ทนไม่ใช่นะคะดูของแม่ค้าเลย
พี่น้องทนมาก ค่ะ สุดยอด สุดยอดเลย ทนทนทนค่ะพี่น้องค่ะ ทนแฮง ทนแฮง
กระจูดค่ะ
พี่น้องหนูขออนุญาตบอกไกลๆเพราะว่า
มันจะ ตกพื้นภาคแถวภาคอีสานนะคะ
เว้ากลบเสียงอันเพลงลิขสิทธิ์ค่ะพี่น้อง
แต่ว่ามันจะขึ้นที่ภาคใต้นั่นแหละ
กระจูด
ก็จะเป็นงานทำมือคืองาน handmade นะคะ
กระจูด มันเป็นต้นจั่งใดน้อกระจูด
ทำมือเขาจะถักมือเป็นน่าจะเป็นกลุ่มนะคะสั่งเขามาแล้วก็ขูดขูด
ค่ะ
นั่นแหละ
นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ อุดหนุนได้ที่นะคะ แซนอรดาใน Shopee ค่ะพี่น้องค่ะ ลำเพลิน ลำเพลินมานี่เร็ว มาเลือกเอากระเป๋ากับพี่ป๋อมแป๋มเร็ว มานี่ ไม่เอา มานี่เร็ว มานี่เร็ว
ไม่โสดเลย มีแค่เฟซส่วนตัว
มาเลือกกระเป๋าเร็ว
เฟซส่วนตัวได้ แต่ย้ำเปิดได้ค่ะ
มาดู มาดู มาดู
สายแซ่บนะคะ
นี่
ทักมาได้เลยนะคะอารดา
เอาใบไหน ใบไหนสวย เลือกมาเลยหนึ่งใบ เอาใบนี้ โอเค อุ้ยมันใหญ่ไป เอาใบเล็กกว่านี้ลูก หนูจะพายไม่ได้ เอาที่หนูพายได้ อันไหน หนูมีแล้ว เอาอีกก็ได้ค่ะ ใบนั้นไหม เอาใบนั้นไหมคะ เอาใบไหน ใบไหนสวย มีใบไหนสวย
สวยไหมเหมาไหม
หนูมีแล้วค่ะ ว่าซั่น หนูมีแล้วค่ะ เพิ่นว่า
ขายมา 3-4 วันแล้วค่ะ มันปะปลายแล้วว่าไงแอด
อืม ไปแล้ว หนูมีแล้วค่ะ คันมันมีแล้วเพิ่นบ่อยากได้ค่ะพี่น้อง ไปพี่ ใบใหญ่น้องถือไม่ได้ มันใหญ่มาก นี่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย งามหลาย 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 สุดยอดจริงๆ สุดยอดจริงๆ อันไหนสิซื้อให้ หนูมีแล้วค่ะ สุดยอดเลย สุดยอด งามงามงามค่ะ มีหลายทรงค่ะ พ่อแม่ค่ะ มีหลายทรงมากนะคะ เซอร์ไพรส์แน่ๆ เซอร์ไพรส์แน่ๆ เบิ่งรายละเอียดดีเทลพี่น้อง
มูลค่าทางจิตใจ
สุดยอด
ประมูลไม่ได้
เว้า อย่าว่าเว้าดูเด้อค่ะ เพลงลิขสิทธิ์เนาะค่ะพี่น้อง เราต้องเว้ากลบ เว้ากลบ ให้เสียงบ่เข้าพี่น้องค่ะ
เราเต้นอยู่นี่แหละ เราไม่ได้ไป
สั่งทำได้นะคะ แซนอรดาใน Shopee พี่น้อง อยากได้รูปอีหล่ารูปใดส่งมาได้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่แบบนี้คือมีใบเดียวในโลก มีทำลายนี้ลายเดียว ลิมิเต็ดพี่น้อง
สั่งได้ ถ้าอยากได้รูปตัวเองสั่งได้นะคะ
ค่ะ ใส่รูปตัวเอง
แล้วก็กันน้ำ อันเนี้ยเคลือบอย่างดี กันน้ำเรียบร้อยนะคะ สามารถเช็ดได้
แต่หักรูปเพิ่น โอ้ มีฮอดพวงกุญแจ
แม่ พวงกุญแจด้วย ทีแรกว่าจะใส่ปอม แต่ว่ามันเยอะไป ก็เลยไม่ใส่
ปอมคืออันเป็นขนๆ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ว่าจะใส่ปอมขนๆ อย่างนี้ แต่มันเยอะไปก็เลยไม่ใส่
นี่แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป๋อมแป๋มมันเลือกให้แม่เออีกใบหนึ่งก่อนนะคะ แม่เอ
รอให้น้อง รอให้น้อง
นี่ตกลงนี่เป็นนางเอกป๋อมแป๋มซื้อแล้วใช่ไหมไอ้ตัวนี้
อันนี้ค่ะ
ซื้อแล้วนะคะ
วันครูค่ะ วันครู อันนี้เท่าไหร่คะพี่ นี่เด็กของพี่
สองก็เอาไป 200 เลยค่ะ
โอ้ย ขอบคุณค่ะ ป๊าด แม่ค้ามาลดคักลดแน่
คือลดไม่ต้องแบบให้
เอาสองใบนี้นะคะ สองใบเลยค่ะพี่น้องค่ะ ครูปอกับครูเอค่ะพี่น้อง
สองใบค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ไม่ใช่หน้าม้านะคะ ซื้อจริงนะคะ
ไม่รู้นะ เดินมาไม่รู้ว่ามีของอีหล่า บ่รู้ว่ามีของอีหล่า แต่ว่าแบบว่า
สองใบนี้นะคะ แค่ 450 บาท
450 ค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอด เจอกันคลิปต่อไปค่ะ